สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนครับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คิดว่าจะเป็นหลายท่านคงจะได้วันหยุดยาวๆนะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์อีกวันหนึ่งนะครับ เป็นช่วงของ long weekend ก็ เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยละกัน เพราะว่าช่วงนี้ฟ้าฝนก็กลับมาอีกนะสงสัยเป็นฝนทิ้งทวนหรือเปล่า ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าปีนี้จะหนาว <laughs> ของเราเริ่มหนาวตั้งแต่อาทิตย์แล้วนะ <laughs> ใช่ไหม ขึ้นไปอยู่จ่าฝูงหนาว <laughs> หลายคนก็บอกว่าแม่จะหนาวไปยาวเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆนะอ่ะฝากไว้สำหรับนี่ <laughs> วันนี้เป็นขนมโดโซนะครับ อันนี้เป็นรสแบบ sweet chili นะอ่าอร่อยทุกคำนะครับคำดีๆมีได้ทุกวันนะครับมาก็บอกว่าจะมีอะไรมากกว่าการที่ได้นั่งดูฟุตบอลและได้นั่งกินของอร่อยๆไปด้วยนะเอาติดรถไว้นะครับนี่ ข้าวหอมญี่ปุ่นอบกรอบโดโซ <laughs> รส sweet chili นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยละกันนะนี่คือมันเป็นแป้งอ่ะแต่ว่าเขามีปรุงรสแล้วก็กินได้ดีผู้ใหญ่กินได้เด็กก็กินดีนะเนี่ยชอบจริงเอาติดรถนะติดรถไว้เวลาไปไหนมาไหนก็หยิบขึ้นมากินนะใส่ปากนะอย่าให้ท้องมันหิวอ่ะฝากด้วยละกันครับโดโซ ไม่ต้องกินที่ไม่ต้องโชว์ให้ดูนะแหมไม่ต้องกินโชว์ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ต้องร่างกายตัวเองดีๆหน่อยกินโชว์แต่เช้าคงไม่ไหวหรอก <laughs> นะครับอ่ะโอ้เมื่อคืนนี้แหมลุ้นสวีเดนนะ พี่กนิษฐ์ชาก้าก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์แต่เมื่อวานนี้พอมีอ่าเยอเคเลสเราก็อืม ปันใจเชียร์สวีเดนหน่อยแต่สวีเดนไม่หือไม่อือ <laughs> ไม่หือไม่อือเลยเมื่อวานนี้สู้สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้สวิตเซอร์แลนด์ไปเยือนแต่ว่าเล่นครองเกมได้ดีมากวิกเตอร์เยอเคเลสก็พยายามนะพยายามปั้นเกมพยายามที่จะ อืมพักบอลชิงบอลจ่ายบอลให้เพื่อนไอ้มันมีศูนย์หน้าตัวหนึ่งอ่ะของสวีเดนอ่ะ ไม่ได้ใจมันขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าได้ไงเล่นเป็นหน้าได้ไงอ่ะแบ็ควาวอ่าลูคัสเบิร์กวาวใช่ไหม มีโอกาสยิงแบบส่องโอ้โหหลายๆหลายๆจังหวะเลยอ่ะ ลูกเดี่ยวๆหน้าโกแม่งก็ยิงแบบวืดยิงแป๊ก โคตรเสียดาย นะลูกนั้นถ้าเป็นถ้าเปิดเป็นประตูได้นะผมว่าสวีเดนมีโอกาสที่จะลุ้นกลับมาได้นะนี่แต่ว่าแหมทำให้สถานการณ์ตอนนี้พอแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไปเนี่ย สวีเดนตกอยู่ไปอยู่อันดับบ๊วยเลยแข่งสามมีแค่แต้มเดียวอะนะแล้วก็ สายนี้มีแค่สี่ทีมด้วยไม่ได้ต้องเล่นเล่นกันแค่หกแมตช์ นี่ผ่านมาครึ่งทางมีแมตช์มีแต้มเดียวสวิตเซอร์แลนด์มี เก้าแต้มเต็มไปเลยแล้วก็โคโซโวสี่สโลวาเนียสองโอ้สวีเดนลุ้นหนัก เพราะว่าแต่ละทีมที่อย่างที่บอกอ่ะ ใครเป็นแชมป์กลุ่มก็จะไปอเมริกาเลยรองแชมป์ก็ต้องไปเตะเพลย์ออฟกันโอ้สวีเดนตายละเล่นแบบ <laughs> ไม่เอาเลยนะเออไม่เอาเลยแล้วก็เมื่อคืนนี้เยอรมันหลังจากที่ไม่มี ไอเรานะเมื่อก่อนเด็กก็เชียร์เยอรมัน นะแต่พอหลังพอมีซุดโอซิลโดนกระทำถ้าใครจำได้ฮะขณะเราก็เลยพาแบบทำไมสมาคมมันแบบมันจงเกลียดจงชังตั้งแต่อย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เชียร์อะไรมากมายจนกระทั่งมันมีคลายฮาวเวิร์ดนี่แหละ เออพอมีคลายฮาวเวิร์ดก็เลยเออเออกลับมาเอาใจเชียร์เยอรมันหน่อยอ่ะใครเป็นมั่ง แต่พอไม่มีคลายฮาวเวิร์ดก็เฉยๆ แต่ <laughs> เมื่อวานก็ฟอร์มดีนะชนะลักเซมเบิร์กไป สองศูนย์ นะครับก็ทำให้โอกาสดีเมื่อวานนี้ฝรั่งเศสก็เล่นสบายๆนะเจออาเซอร์ไบจันนะวิลเลียมซาลิบาเราลงสนามด้วย นะก็ชนะไปสบายฮะสามประตูต่อศูนย์นะครับในรายของกาเบรียลมากันเยสครับก็ไปเล่นอุ่นเครื่อง นะที่เกาหลีนะไปกรุงโซลนะไปเล่นอุ่นเครื่องที่เกาหลีกับทีมชาติบราซิลก็ชนะไป ห้าศูนย์ นะครับว่ามากันเยสก็ได้เล่นแต่เมื่อวานนี้ตัวของมาร์ตี้อ่ะมาร์ตี้ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้ลงเล่นก็ได้พักแล้วเดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะไปเตะที่ ญี่ปุ่นนะไปเตะที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตามๆมาดูแล้วกันว่ามีใครกันบ้างอ่ะเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้จะมีนอร์เวย์ นอร์เวย์จะเจออิสราเอลนะแต่ว่า อ่าพี่โอ๊ตนะกัปตันโอ๊ตเราไม่ได้ไม่ได้เล่นนะแล้วก็เบลเยียมเบลเยียมเมื่อเมื่อคืนนี้ทำได้แค่เสมอนอร์ทมาซิโดเนีย เล่นในบ้านนะทำได้แค่เสมอนอร์ทมาซิโดเนียก็เลยทำให้สถานการณ์กลุ่มนี้นอร์ทมาซิโดเนียนำเป็นจ่าฝูงนะสายนี้มีห้าทีมมาต้องเตะกันแปดแมตช์แล้วก็ แต่ละทีมเนี่ยเตะกันไปแล้ว หกเจ็ด แมตช์แล้วด้วยเบลเยียมเตะไปห้าแมตช์มีสิบเอ็ดแต้มแล้วก็นอร์ทมาซิโดเนียมีอ่าสิบสองแต้มเพราะนั้นยังเบียดได้เบียดกันอยู่นะมีเวลอีกทีมนึงเข้ามาเบียดด้วยนะอ่ะเดี๋ยวก็ค่อยมาไล่เรียงกันละกันนะครับสำหรับบรรดาทีมชาติต่างๆที่นำมาสรุปให้กันเนาะ โอ้ช่วงนี้ไม่มีไม่มี บอลเตะก็เข้าใจแหละหลายคนก็โอ้ขี้เกียจจะมาฟังคลิปนะนั่งดูนั่งเที่ยวอะไรกันดีกว่าก็ผมก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาให้ฟังละกันในเฉพาะในเรื่องของ เอ่อเบื้องลึกเบื้องหลังของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับพูดถึงวิกเตอร์โยเคเรสแล้วเนี่ย เอ่อเบื้องลึกเบื้องหลังมันมีมานะ โดยเฉพาะในกรณีที่ว่า ผู้ช่วย ผู้ช่วยเอเจนต์ของวิกเตอร์โยเคเรสครับอย่างโจนาธานซาคเรียสนะครับเปิดเผยออกมาเลยนะว่า ช่วงตอนที่มีการซื้อขายกันนะ ที่อาร์เซนอลกำลังดึงเชงกันนะนะโดยพี่อันเดรียแบต้ากำลังดึงเชงกับไอ้ประธานสโมสรของสปอร์ติ้งลิสบอนน่ะ เขาบอกว่าอะไรป่ะ เขาบอกว่ามีการเปิดเผยนะว่าสปอร์ติ้งลิสบอนน่ะ ต้องการขายเยอเคเรสให้กับแมนยูแมนยูเข้ามาจีบตีหลังบ้านกู <laughs> นี่มีเบื้องหลังออกมาแล้ว มีเบื้องหลังออกมาแล้วว่าแมนยูฮะ ยื่นข้อเสนอค่าตัวที่สูงกว่าอาร์เซนอลนะ ไม่รู้ว่ายื่นเท่าไหร่นะ เนี่ยตัวของผู้ช่วยเอเจนต์น่ะโจนัสทานซังเคียนน่ะเปิดเผยมาแล้วว่าสปอร์ติ้งลิสบอนอยากจะขายโยเคเรสให้แมนยูเพราะแมนยูอ่ะย่องเข้ามาแล้วเสนอราคาที่สูงกว่านั่นแน่ นั่นแน่ <laughs> พอไม่ได้ถึงมากิ้วไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยความจริงเปิดเผยแล้ว แอบตีท้ายครัว นะนอกจากแมนยูแล้วยังมีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียด้วยแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่แบบจะต้องแบบตะลึงตึงตึงเพราะทีมจากซาอุแม่ง ยื่นมาแบบเยอะมาก นะเยอะมากครับ ตัวสปอร์ติ้งก็อยากจะขายให้มันได้ราคาสูงๆเห็นไหมไม่งั้นไม่มาต่อรองกดดันกับอาร์เซนอลหรอกเพียงแต่ว่านักเตะกูไม่ไปนักเตะบอกกูจะไปอาร์เซนอล โดยเฉพาะเอจงเอเจนต์น่ะยอมลดค่าคอมมิชชั่นอะไรพวกนี้เพื่อจะผลักดันให้ดีลนี้ให้วิกเตอร์โยเคเรสไปอาร์เซนอลให้ได้นะครับเขาบอกเลยบอกว่า ไม่น่าเชื่อนะว่าการซื้อขายของวิกเตอร์โยเคเรสเนี่ยจะมีแรงกดดันมหาศาลมากมายเลยทีเดียวนะครับเออนะสุดท้ายแล้ว การย้ายมาอาร์เซนอลคือทางออกที่เราไม่สุดคือทางออกที่ดีที่สุดเราต้องช่วยเหลือนักเตะของเราให้ดีที่สุดในฐานะเอเจนต์ ช่วยเหลือนักเตะนะ ช่วยเหลือนักเตะให้นักเตะไปในที่ที่อยากจะไปไม่ใช่แบบช่วยนักเตะให้ขายได้เพื่อกูจะได้คอมมิชชั่นอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องชื่นชมเขานะฮะเพราะว่าไหนๆคอมมิชชั่นแล้วตัวของ อ่าเอเจนต์ของวิกเตอร์ก็ต้องยอมลดคอมมิชชั่นตัวผู้ช่วยก็ต้องเงินก็ต้องหายถูกป่ะอ่าเพียงแต่ว่า ตัวเอเจนต์เขาขอทำหน้าที่เพื่อช่วยนักเตะจริงๆ ช่วยให้ย้ายไปในที่ที่เขาอยากจะไป มันก็เอาพูดอย่างเงี้ยนะเออเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็สปอร์ติ้งทำข้อตกลงลับลับ ลับหลังเรากับแมนยูนี่แหละคือปัญหาแล้วก็แมนยูเสนอค่าตัวมาสูงกว่าอาร์เซนอล <laughs> อ่าความจริงเปิดเผยมาแล้วนะครับอืม เดี๋ยวมาดูเขาบอกว่าการเล่นของวิกเตอร์โยเคเรสเมื่อวานที่ผมบอกไปนะครับ มันส่งผลอะไรให้กับทีมของอาร์เซนอลในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างน้อยเลยที่เราได้เห็นนะที่ผมเห็นนะ ใครเห็นบ้างก็ว่ากันไปครับการเล่นของวิกเตอร์โยเคเรสครับถ้าเป็นฤดูกาลก่อน เราไม่มีวิกเตอร์ นะ ฟังอาจารย์นะในฤดูกาลก่อนเราไม่มีวิกเตอร์คนที่จะต้องถูกจับตามองถูกจับจ้องมากที่สุดก็คือบูกาโยซาก้า ถูกไหมบูกาโยซาก้าเนี่ยจะถูกซ้อนสองซ้อนสามตลอดเลย เพราะว่าอะไรเราไม่มีศูนย์หน้าที่จะไปปักหลักไปป่วนชาวบ้านเขา ที่เป็นตัวหลักจริงๆที่จะดึงความสนใจอ่ะเพราะฉะนั้นบูกาโยซาก้าก็จะถูกซ้อนสองซ้อนสามตลอดแต่ในวันที่วันนี้เรามีวิกเตอร์โยเคเรสครับ วิกเตอร์โยเคเรสเข้าไปช่วยพิงช่วยบังช่วยตันกองหลัง อันนี้ดูเรื่องของนอกเหนือจากการยิงประตูก่อนนะ ดูสิ่งที่เขาทำให้กับทีมนะมิเตมิเกลอาร์เตต้าก็พูดนะหลายคนก็พูดนะ เขาบอกเลยบอกว่าสิ่งที่วิกเตอร์โยเคเรสได้ทำก็คือ การที่ไปช่วยดึงความสนใจของบรรดากองหลังให้มาอยู่ที่ตัวเขาให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆร่วมทีม มีจังหวะมีเวลามีพื้นที่ให้เล่นอันนี้เราต้องดูแบบเป็นกลางๆดูแบบเป็นธรรมนะ อ่ะก็ต้องมองดูนะ อ่านะครับว่ามันจริงแค่ไหนอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมว่า พวกเราต้องมองให้แบบเป็นกลางๆนะต้องต้องมองให้แบบเป็นกลางๆว่าโดยพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ย นักเตะเข้ามาแล้วเขามาเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับทีม นะมาเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับทีมนะครับอ่ะนะส่วนในรายของ กัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดอันนี้อาจจะเป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่า ตัวของซาโลโซบัคเคนครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาตินอร์เวย์อัปเดตสถานการณ์ของกัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดมาร์ตินเอเดการ์ดไปกับทีมด้วยนะฮะไปเยี่ยมเพื่อน <coughs> ในฐานะกัปตันทีม นะก็บอกว่าเขามาอยู่กับเรามากินข้าวกับเรานะนะแล้วก็มา มาเป็นให้กำลังใจอ่ะแม้ว่าเขาจะไม่ลงเล่นอ่ะจริงๆอ่ะเราอยากจะมีเขามีอยากอยากอยากจะมีเขาอยู่ในสนามอ่ะแต่ว่า เมื่อไม่มีเขาเราก็ต้องสู้ได้เท่าที่มีนะครับเขาเป็นคนดีเขาบอกว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนดีทั้งในสนามและก็นอกสนามด้วยนะครับเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่จะพูดคุยกับได้ทุกเรื่องเขาบอกเลยเขาขอคำปรึกษากับมาร์ตินเอเดการ์ดนะในการที่จะเล่นกับวันนี้นะครับ เขาเป็นคนที่ทำให้พวกเรามีความรู้สึกมั่นใจนะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวถามว่าในห้องแต่งตัวที่จะเตะกับอิสราเอลในค่ำคืนนี้มาร์ตินจะอยู่ด้วยไหมเขาบอกว่าเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นนะเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นทีนี้มาพูดถึงทีมแพทย์นะ ทีมแพทย์นะอดีตทีมชาติแพทย์ทีมชาตินอร์เวย์ครับลาสเอกเรบเลสัน บอกมาว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่มาร์ตินเอเดการ์ด พัก มากกว่าสองอาทิตย์ ที่ตอนแรกมีข่าวนะว่ากัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดจะพักประมาณสอง week ก็คือจบแบบทีมชาตินะแล้วจะหายกลับมาเนี่ยเขาบอกว่าโอกาส อาจจะต้องยาว ถึงสองเดือน อันนี้เป็นข่าวไม่ดีเลย นะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าอ่ะได้รับบาดเจ็บในแมตช์ที่แมตช์เวสต์แฮมนะครับแล้วก็ จากวิดีโอที่เห็นตอนบาดเจ็บเขาแบบว่ามันอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บเอ็น เอ็นด้านข้างนะเอ็นด้านข้างถ้าอาการแบบนั้นเนี่ยอาจจะต้องพักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ก็คือประมาณสองเดือน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงครับอันนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรออกมานะแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องพักประมาณสองเดือนครับก็ ก็ต้องตามลุ้นดูนะว่าอาการของมาร์ตินเอเดการ์ดจะหนักหนาแค่ไหนนะครับเพราะว่า ถามว่าส่งผลไหมก็ส่งผลนะแต่ว่า อย่างที่บอกถ้าเป็นฤดูกาลก่อนนะเอาความรู้สึกผมตรงๆนะ ถ้าเห็นมาร์ตินเอเดการ์ดบาดเจ็บแบบนี้ แล้วก็พอมีข่าวว่าจะต้องพักสามสัปดาห์สองสัปดาห์อะไรบ้างเนี่ย ยอมรับว่าตัวเองค่อนข้างมีความกังวล เพราะว่า ทุกครั้งที่เราขาดมาร์ตินเอเดการ์ดเนี่ยเกมรุกเราจะ ไปไม่เป็น จำได้ไหมฮะเมื่อเมื่อปีที่แล้วอ่ะ เราขาดกัปตันไปอยู่สองช่วงหรือสามช่วงนี่แหละ ช่วงนั้นผลงานทีมไม่ดีเลยไม่มีใครที่จะสามารถมาเล่นแทนได้ ใช่ไหมอ่าพวกพวกเราต้องยอมรับนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้ สำหรับตัวผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าอ่ะเจ็บก็เจ็บก็รักษาไปแต่ว่าความวิตกกังวลมันไม่มากถามว่ามีไหมมี มีแน่นอนเห็นนักเตะบาดเจ็บเนี่ยจะบอกไม่มีความกังวลมันเป็นไม่ได้หรอก มีอย่างไอตัวโนโนนี่บาดูเก้เจ็บผมก็กังวลว่าเมื่อไหร่จะหายวะแหม ฟอร์มกำลังดีเลยใช่ไหมอย่างน้อยจะได้มา เล่นแทนบุกุโยซาก้าบ้างเอามาทดแทนอะไรกันบ้างนะมันเจ็บเนี้ยก็มีความกังวลน่ะคาแวตเมื่อไหร่จะหายวะเชซุสเมื่อไหร่จะหายวะอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยพอมาถึงในรายมาตินมาตินเอกาด ก็มีความกังวลแต่ไม่มากเพราะว่าเราดู shape เราดู formation ของพิตต้าที่จัดลงไปสู้ในแต่ละแบบเนี่ย เฮ้ย เรามีนักเตะที่จะพอหมุนเวียนมาเล่นในตำแหน่งของมาร์ตินเอเดนการ์ดได้ เช่น ที่เราเห็นถ้าเราจะใส่เกมรุกเลยอ่ามาร์ตินซูลงข้างล่างเลยใช่ไหมลงข้างล่างเลยแล้วก็พิคาเดคแคนไลท์ กับมาร์ตินเอเดนการ์ดถ้าไม่มีก็ ตัวของเอเซ่ได้เพราะทางซ้ายเราก็ยังมีทอสซามีมาร์ตี้ที่ฟอร์มกำลังดีวันดีคืนก็ต้องยอมรับนะฟอร์มกำลังดีวันดีคืนหรืออาจจะหย่อนอีธานลงแต่อีธานผมว่าตอนเนี้ย น้องคงจะต้องแบบดึงศักยภาพออกมาให้เยอะเพราะว่าวันก่อนก็มีโอกาสได้ลงแต่ว่า ยังไม่ยังไม่แบบ ยังไม่ปิ๊งปังอ่ะพูดง่ายๆต้องรอรอให้เขาปรับระดับมาหน่อย นะครับระหว่างอีธานกับแม็กดาวแมนตอนนี้ผมก็ดูแล้วแม็กดาวแมนค่อนข้างมั่นใจกว่านะครับความคิดผมนะ การไม่มีมาร์ตินเอเดนการ์ดครับเราก็อาจจะมีเอเซ่ลงมาตรงนั้นก็ได้ ได้นะถูกต้องป่ะอ่า เอาทอสซาลงมาหมุนก็ได้หรือจะเอามาเป็นมิเกลเมริโนลงมาหมุนก็ได้มันก็มีโอกาสที่เราสามารถที่จะหมุนเปลี่ยนถ่ายแบบนั้นได้ครับเพราะมิเกลเมริโนก็เป็นกองกลางเหมือนกัน เห็นป่ะเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเออ อ่านะพี่พี่พี่โอ๊ตพี่เจ็บพี่ก็พักตัวไปแต่ว่ามันไม่ได้แบบทำให้ตัวผมต้องกังวลแบบนี้นะ <laughs> นะครับอ่ะก็ว่ากันนะเดี๋ยวเราต้องมาทำเช็คกันแล้วกันว่าพี่โอ๊ตจะ ยาวขนาดไหนก็หลังทีมชาติเนี่ยคงรู้เรื่องนะครับมาถึงคนอื่นที่เขามาพูดถึงกับเราบ้างมันก่อนได้พูดหลายๆคนแล้วนะ มาถึงลุงแองฮะ ลุงแองครับพอเจโกสกรูนะครับซึ่งเพิ่งมาเจอกับอาร์เซนอลกันไม่เท่าไหร่นี่เองเขากล่าวนะบอกว่ายอมรับนะว่าผลงานที่มิเกล อาร์เตต้าทำให้กับสโมสรอาร์เซนอลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นผลงานที่ดีจริงๆและก็เขาคิดว่า ช่วงเวลานี้คนที่เหมาะสมที่จะพาอาร์เซนอลพาอาร์เซนอลไปสู่จุดหมายที่ตั้งใจไว้ก็คือมิเกลอาร์เตต้านี่เอง สิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าสร้างมาก็คือวินัย วินัยในการทำทีม นะครับ การสร้างรากฐานที่จะต่อยอดความสำเร็จระยะยาว อันนี้คนที่เป็นกุนซือแบบเก่าๆเขามองนะ ไม่เอาแบบพวกแบบอ่าประเภทมาม่าต้มต้มยำแล้วรินน้ำร้อนใส่เลยไหมเขาบอกว่าพวกเขามีวินัยในการสร้างทีมเพื่อความสำเร็จระยะยาว และในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วนะครับและในปีนี้พวกเขาก็ยังอยู่ในกลุ่มทีมที่จะลุ้นแชมป์อย่างต่อเนื่อง นี่คือการสร้างวินัย เพื่อความสำเร็จระยะยาวที่มิเกล อาร์เตต้า ได้สร้างให้กับอาร์เซนอลซึ่งเหมาะสมที่สุด เขามองแบบนี้ นะโอเคผมเข้าใจได้บางคนแฟนบอลก็อ่านโอ้อยากเข้ามากูก็อยากจะได้แชมป์แล้วว่ะโอ้รอมานานแล้วนะพวกคุณรอไม่กี่ปีแต่ผมรอมายี่สิบปีฮะ พวกคุณรอมาไม่กี่ปีแต่ผมรอมายี่สิบปีฮะแล้วผมก็มั่นใจว่าพี่น้องหลายคนในห้องรอมาเท่าเท่าผม ถูกไม่ถูกเพราะเราไร้แชมป์คือไร้พ่ายสองศูนย์ศูนย์สามฮะนี่มันสองศูนย์สองห้า ยี่สิบสองปีเข้าไปแล้ว มันไม่ได้ทำให้การรอคอยมันรู้สึกว่ามันชินชานะแต่มันมีความรู้สึกว่ากูรอได้ <laughs> ดูออกไหม กูรอได้ รอมายี่สิบปีแล้วทำไมถึงจะรออีกสักหน่อยไม่ได้แต่เป้าปีนี้อย่างที่บอกดูดีมีทรงและมีความหวัง ครับผมจะใช้คำนี้นะไม่ได้แบบดูดีมีทรงแล้วแม่งเราเป็นแชมป์แน่นอนผมไม่พูดนะ ดูดีมีทรงและมีความหวังครับทำให้เราได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับนี่ก็คือ คนต่างๆที่เขามองอ่ะเขามองมิเกลเดต้าเป็นยังไง เขายังบอกเลยบอกว่าคุณเชื่อ ถ้ามิเกลเดต้าออกจากอาร์เซนอลนะ จะเดินไปไม่ถึงห้าป้ายรถเมล์ <laughs> สมมตินะสมมตินะสมมตินะอ่ะ แยกทางกันไประหว่างอาร์เซนอลกับมิเกลเดต้าไม่รู้วันใดวันหนึ่งนะเขาบอกเลยบอกว่าวันที่มิเกลเดต้าเดินออกจากเอมิเรตส์อ่ะเขาบอกว่าเดินไม่เกินห้าป้ายรถเมล์จะมีทีมต่างๆมาล็อกคอแล้วก็จอดรถรออยู่ และทีมต่างๆนั้นจะเป็นทีมชั้นนำด้วย เออ ผมถามนะ ถามไปยังแฟนแฟนทีมอื่นก็ได้ เอาถามแบบตรงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีอ่าบาร์ซ่าเรอัลมาดริดเอาเอาสมมติสมมติเอาพวกนี้นะ ให้เอามิเกลเตต้าเอาไหม เออ ตอบไหม อยากให้แฟนอื่นมาตอบอ่ะ เอาแฟนบอลอาร์เซนอลก็ได้คือว่าแฟนบอลทีมอื่นเอาไหม แฟนเชลซีเอาไหมมิต้าเนี่ยเอาป่ะ แมนยูเอาป่ะ ลิเวอร์พูลเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาถามตรงอ่ะเอาถามตรงอ่ะ ถ้าเอาเอาเพราะอะไรไม่เอาไม่เอาเพราะอะไรเออตอบมาหน่อย เออเดี๋ยวผมจะไปใช้คำถามเนี้ย ในเฟซ <laughs> ลองดูลองดูนะอ่ะขำๆแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับส่วนในเรื่องของการต่อสัญญาของบูกโยซาก้าเนี่ย มันไม่มีคำถามแล้วว่ามันจะต่อหรือไม่ต่อ คำถามไม่ใช่มีแล้วนะบูกโยซาก้าจะต่อหรือไม่ต่อ ต่อเมื่อไหร่ เมื่อไหร่วันที่จดสัญญาก็คงคิดว่าน่าจะหลังทีมชาตินี้ นะครับน่าจะหลังแมตช์ทีมชาติอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนแล้วหลังจากที่วิลเลียมซิลบาต่อสัญญาไปแล้วนะครับรับไป สองแสนห้าหมื่น นะ สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปเป็นอันดับสามของทีมละโอ้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเช้านี้คงไม่ค่อยมีอะไรมากครับอ่ะมีปิดท้ายนิดนึงในเรื่องของคริสเตียนมอสเคล่าครับเขาให้สัมภาษณ์ เขาให้สัมภาษณ์โอ้โหแล้วพอสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์อันนี้ออกมาเนี่ยเราทำให้เห็นว่าโอ้น้องใจแม่งโคตรใหญ่เลย นอกจากใจสู้เรื่องใจใหญ่เนี่ยนะ ใจสู้กับใจใหญ่นะผมว่าใจใหญ่แม่งใจใหญ่กว่าคริสเตียนมอสเคล่าครับสัมภาษณ์ถูกสัมภาษณ์ถึงว่าในการใช้ชีวิต ของคุณจาก บาเลนเซียแล้วมาอยู่ลอนดอนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อ่าเขาบอกเลยบอกว่าผมมามั่นใจมากเลยในการที่ผมมาอาร์เซนอลนะผมรู้สึกดีมากๆเลยที่ได้อยู่เมืองนี้ทีมนี้นะครับ นับตั้งแต่ช่วงแรกๆที่อาร์เตต้าพาผมมาเนี่ยผม ไม่มีความลังเลเลย ไม่มีไม่มีอาการลังเลเลยไม่มีการหยุดชะงักเลยเมื่อรู้ว่าได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลสิ่งนั้นคือผมตอบรับทันทีเลยว่าไป ไม่มีลังเลนะ นะครับ เขาบอกเลยว่ามาร์เซโลบอกว่าในทีมอาร์เซนอลมีกลุ่มคนนักเตะที่เก่งๆมากแล้วก็พวกนั้น เป็นคนที่แบบ nice เขาใช้คำว่า nice เลยนะนะครับ เป็นคนที่ดีพร้อมเป็นมิตรกับเขาอยู่แม้ว่าบางคนบางตำแหน่งจะเป็นคู่ต่อสู้ เขาบอกเลยบอกว่าการที่ผมได้ยินว่าผมจะต้องไปแย่งตำแหน่งกับวิลเลียมซาลิบาผมจะต้องไปแย่งตำแหน่งกับกาไลเบนมากันเยสมันกลับจุดไฟความต่อสู้ของผมในตัวมากยิ่งขึ้น นะ พูดถึงการแข่งขันระหว่างวิลเลียมซาลิบาและมากันเยสเขาบอกเลยว่าตอนที่ผมเซ็นสัญญาผมรู้ว่าผมจะต้องเผชิญหน้ากับสองเซนเตอร์ฮาล์ฟสุดยอดนี้ ซึ่งเป็นสองสตาร์ระดับโลกนะฮะ ผมรู้ว่าสโมสรอยากให้ผมทำอะไรนะ และก็การมีผู้เล่นที่เก่งๆอยู่ต่อหน้า และผมพร้อมที่จะท้าทายนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตในการเป็นนักเตะ คือการที่จะขอต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งกับ สองสตาร์ที่อยู่นะครับ โอเค ถึงแม้ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้แสดงอะไรมากมาย แต่ว่าในการที่ลงได้ลง ได้ลงไปสัมผัสเกมทั้งพรีเมียร์ลีกอะไรเนี้ยมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเล่นได้อ่านะครับ ก็ตามดูแล้วกันนะ ว่าไอ้เจ้าน้องคนนี้จะ มีเส้นทางที่ดีขนาดไหน แต่ผมว่าสำหรับตัวผมสำหรับว่าคริสเตียนมอสเคล่าเนี่ยแม่งก็เก่งว่ะ เก่งว่ะ เป็นเม็ดเพชรเม็ดงามที่หลบซ่อนอยู่แล้วก็ตัวพี่อันเดเบต้าไปเห็นนะเออนะ ตามดูตามดูนะครับประมาณนี้เช้านี้ เดี๋ยววันนี้คงได้พักผ่อน ได้ <laughs> อยู่สามวันเหมือนกันนะครับ ก็ หาอะไรกินกันด้วยนะโดโซนะครับ sweet chili ครับข้าวหอมญี่ปุ่นทอดกรอบนะครับ อบกรอบนะ รับรองเลยว่าพวกน้ำมงน้ำมันจะมีเขาใช้การอบ ไม่ใช่ทอดนะเป็นการอบ แล้วก็โรยเข้าไปข้างหน้าท็อปปิ้งนะกินไปหวานหวานเค็มๆอร่อยอร่อยนะเขาบอกเลยบอกว่าคำดีๆ มีได้ทุกวันจะมีอะไรที่ดีไปกว่าการที่มีของอร่อยติดไว้ในบ้านกินกับครอบครัวของเราฝากไว้ด้วยกันนะครับโดโซ sweet chili นะครับผมฝากไว้ในช่องตอบกลับไอ้ช่องสินค้าด้วยแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้ก็มีฟุตบอลอีกหลายคู่นะครับดูอ่านอร์เวย์ดูอะไรพวกนี้เดี๋ยวเช้านี้ไม่แน่ใจว่าอาร์เจนตินาจะเตะยังเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับก็คงประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันกลับมาช่วยกันดูคลิปกันหน่อยแล้วกันนะเข้าใจ <laughs> มีอะไรอีกเยอะที่ต้องคุยกันนะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะชายแดนกัมพูชาขอให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ